กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวค่ะเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันเนาะ ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวคลิป Reels ใน ไอ จี หรือ Instagram กันนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยเนาะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้กันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยนะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะ การสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ ไอ จี หรือ Instagram ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนลงมานะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิว Reels ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่เราต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูนะคะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามดาวอันที่สองตรงนี้ก็ได้นะคะ อันแรกก็ไม่ต้องไปเลือกมันเนาะ ราคามันบั๊กนะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะคะ เราก็จะไปที่หน้า ไอ จี ของเราค่ะ อ่ะเปิดคลิป Reels ของเราขึ้นมาเลยนะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปอันแรกตรงนี้ค่ะ แล้วกดที่มุมตรงนี้ค่ะ มุมของโพสต์เนาะ แล้วก็ copy link มาเลยนะคะ นำมาใส่แท็บเลยค่ะ แล้วก็ใส่จำนวนวันนี้ก็จะเพิ่มอ่า หนึ่งพัน ไปเลยนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีทั้งหมด สาม ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกก็จะมีการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะก็รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลยก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะก็จะเป็นค่าธรรมเนียมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ช่องทางสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโต เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการตามกันไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้นะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างบนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงเนาะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะแล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างบนเมื่อกี้ลงไปแล้วก็ใส่ข้อความเนาะหรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถที่แตกไฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะแล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะคะหรือจะติดต่อผ่านไลน์ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะแล้วก็ติดต่อผ่านไลน์กันไปได้เลยนะหรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม โซเชียล ก็ได้นะคะเมนูต่อไปก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะหากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะและในตอนนี้นะทางเว็บไซต์ก็มีเมนูใหม่ค่ะก็คือเมนูซีรีส์หนังจีนอยู่ตรงนี้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะครบห้าร้อยบาทกันแล้วเนาะก็จะรับการดูซีรีส์หนังจีนนะคะฟรีๆไปเลยนะตรงนี้นะคะมากกว่าสี่ร้อยกว่าเรื่องกันเลยนะก็จะมีการอัปเดตให้เราในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ ไอ จี ของเรากันนะคะไปดู ยอดวิวคลิป reels ของเรากันเนาะ ก็คลิปวิดีโออันแรกตรงนี้นะคะยอดวิวอยู่ที่ห้าสิบแปดวิวอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตอ่านรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะจากเดิมยอดวิวมีแค่ห้าสิบแปดวิวนะคะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น สี่พันแปดร้อยยี่สิบเก้า วิวกันแล้วนะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะคะเมื่อกี้เนาะเรากดสั่งซื้อกันไปแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีเลยนะเขาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะแต่เมื่อกี้เราเพิ่มไปแค่ หนึ่งพัน วิวเนาะแต่ขึ้นมาเป็น สี่พัน กว่าเลยนะคะก็ไม่ต้องตกใจไปนะทางเว็บไซต์ก็ใจดีมากๆเลยนะคะเขาก็ชอบแถมยอดให้เราอยู่แบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะและทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้ค่ะลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจนะเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะหากวันนี้ผิดประการใดไปนะคะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ